วิเคราะห์ก่อนชกเพชรสามกับอดัมภาคสองครับรูปเกมในครั้งที่แล้วเอาแบบคร่าวๆเลยก็คือเพชรสามเดินมาเปิดเกมนะครับทำได้ดีเลยในขณะที่ทางอดัมเองก็ไม่กลัวครับยกที่หนึ่งเนี่ยถือว่าอดัมมาดีเลยแล้วก็ถือว่าอาจจะดูเหลื่อมๆไปอยู่นิดนึงมั้งนะในยกที่หนึ่งแต่ยกที่สองครับอดัมเกือบไม่รอดครับใช้คำนี้เลยพอเพชรสามขยันต่อยหมัดเตะฟันศอกแบบบวกบุกหนักจริงๆมีจังหวะต่อยท้องทำให้อดัมทรุดไปเกือบจะใช้คำว่าเกือบจะนอนไปเหมือนกันครับแต่ว่าแกก็ไม่ได้นอนนะก็ยังอยู่ครบยกยกสามครับเพชรสามเปลี่ยนเกมตัดสินใจถอยหลังตั้งรับแล้วก็เป็นอดัมครับที่เอาคืนในยกนี้พอเพชรสามถอยให้แล้วก็อดัมเดินบุกตุเลงตุเลงตุเลงครับเพชรสามเนี่ยมีจังหวะที่มึนมีจังหวะที่เมาไปเหมือนกันคือใช้คำว่าอ่วมไปพอสมควรเลยนะครับเจอต่อยลำตัวคืนบ้างครับในยกนี้แต่ว่าไปปลายยกก็พยายามเบียดสู้คืนนั่นแหละเกมภาพรวมมั่นใจทั้งคู่แต่ว่ากรรมการก็ออกคะแนนครับรวมแล้วเนี่ยเป็นอดัมส.เดชพันธ์ครับชนะไปถ้าวิเคราะห์มวยคู่นี้เลยเราเห็นยืนประกบรูปร่างแล้วไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากมายแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงในช่วงต้นๆชัดเจนครับว่าเพชรสามนั้นมาแข็งแรงพอสมควรเลยแล้วก็ดูว่าจะมั่นใจนะครับ ในขณะที่อดัมนั้นไม่กลัวครับไม่กลัวเพชรสามเลยแม้แต่นิดเดียวใช้คำว่าไม่มีกลัวแม้แต่นิดเดียวออกอาวุธหลากหลายครับกล้าเตะกล้าต่อยมีหมดมีสะดุดสลับเข่าลอยแล้วก็ลูกถีบมีลูกเตะแบบชัดเจนเลย เอาละครับเพื่อที่จะได้ดูกันแล้วก็วิเคราะห์กันแบบลึกๆเข้าไปอีกเรามาลองวิเคราะห์ไฟล่าสุดกันดูผมนะครับก็ลองไปนั่งดูใหม่แล้วก็มานับจำนวนการออกอาวุธครับว่าใครออกเท่าไหร่ยังไงใครออกอาวุธอันไหนเยอะกว่าซึ่งนี่ก็ไม่ได้บอกนะครับอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะเพราะผมเป็นคนนับเองอ่ะไม่ได้ใช้แบบไม่ให้นักมวยเป็นคนนับเองผมพยายามดูแล้วใครอยากจะรู้ว่ามันตรงไม่ตรงยังไงก็ลองไปนับดูเองเลยกันนี่คือสถิติที่ตัวผมเองนั้นนับมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับนี่คือการเจอกันระหว่างเพชรสามและก็อดัมครับถ้าเปรียบเทียบอะไรก่อนก็อายุ สิบเจ็ด ปีครับสำหรับทางอดัมส.เดชพันธ์ในขณะที่เพชรสามก็อายุ สิบหก ปีเพชรสามสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับอดัมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปรียบเทียบแล้วไม่ได้ห่างกันมากยืนเทียบกันแล้วก็เห็นตรงเนี้ยเรามีรูปภาพที่เคยยืนชั่งน้ำหนักแล้วก็ประกบกันมาแล้วครับเพชรสามเนี่ยก่อนที่จะมาต่อยกับอดัมก่อนหน้านั้นในไฟที่แล้วเขาชนะน็อกนพเดชนะครับเพชรนพเดชมาในศึกวันลุมพินี เก้าสิบหก แล้วก็เพิ่งมาชนะเออแล้วก็เพิ่งมาแพ้อดัมนะครับในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยเจ็ด รูปเกมเอาทีละยกเลยดีกว่าภาพรวมการออกอาวุธครับในยกที่หนึ่งเนี่ยจำนวนหมัดของเพชรสามเนี่ยถือว่าบุกบู๊สู้ดีครับต่อยหมัดไปราวๆสี่สิบสาม ครั้งทั้งโดนและไม่โดนในขณะที่ทางอดัมนั้นต่อยหมัดไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ครั้งแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันชัดเจนเลยก็คงเป็นเรื่องของการเตะครับยกนี้ครับอดัมเตะเพชรสามไปทั้งหมด สิบแปด ครั้งครับอันนี้ก็นับจังหวะการออกแข้งของอดัมเท่านั้นนะครับในขณะที่เพชรสามออกแข้งน้อยมากครับออกแข้งไปแค่ทีเดียวเท่านั้นแล้วก็มีจังหวะบวกศอกชุลมุนกันอยู่พักหนึ่งนะครับศอกของเพชรสามเนี่ยออกไปจริงๆจังในสองทีในขณะที่อดัมนะครับมีจังหวะศอกหลายทีเลยก็คือถึงแปดครั้งเลยทีเดียวครับในยกที่หนึ่งเรื่องของลูกตีเข่าครับก็ได้ตีกันบ้างครับเพชรสามตีเข่าไปสี่ทีอดัมเนี่ยตีเข่าไปหกทีครับยกนี้อดัมไม่น่าแพ้นะครับใช้คำว่าอดัม ไม่น่าแพ้ในยกนี้ เพราะว่าถ้ารวมการออกอาวุธต่างๆนานาแล้วก็แล้วก็เรื่องหลักเหลี่ยมด้วย อาจจะเหลี่ยมไปที่อดัมนะครับอดัมออกอาวุธรวมๆในยกที่หนึ่งไปที่ ห้าสิบเก้า ครั้งครับ ซึ่งมากกว่าเพชรสามที่ออกอาวุธไปแค่ ห้าสิบ ครั้งในยกที่หนึ่งเท่านั้น อันนี้ก็แล้วแต่จะมองนะครับ แต่ผมมองเหมือนกันกับสถิตินี่แหละ ผมมองว่าเออ ยกแรกเนี่ยอดัมทำได้ดีกว่าเหลื่อมอยู่นิดนึง ในขณะที่ยกสองครับ ยกนี้เพชรสามมาแล้ว ขอเอาคืนทีเถอะ เพชรสามปล่อยหมัดชุดไปรัวๆหลายทีเลยครับ แล้วก็มีช่วงที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ก็คือช่วงบุกลุกไล่ แล้วก็อดัมเนี่ยมีเหวอพักหนึ่งเพราะว่าแกหนีเยอะครับ หนีเยอะแล้วก็โดนตัดลำตัวเยอะ เจอหมัดไปราวๆสัก ห้าสิบ ทีได้นะครับ แต่ว่าจำนวนการออกหมัดทั้งหมดของเพชรสามเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า ครั้งครับในยกที่สอง เมื่อเปรียบเทียบกับทางอดัมแล้วอดัมเนี่ยออกหมัดได้แค่ สามสิบหก ครั้งเท่านั้น แต่ลูกเตะอดัมก็ยังมีอยู่ครับ เตะบวกถีบเนี่ยก็โอเคอดัมเตะบวกถีบไปราวๆสิบสาม ครั้งครับ ในขณะที่เพชรสามนั้นเตะเนี่ยเริ่มจะมากขึ้น แต่ว่าเตะได้เฉพาะช่วงต้นๆนั่นแหละต้นๆก็พยายามมาเตะสู้แล้ว เตะไปเจ็ดครั้งครับในยกที่สองของอดัม แต่ว่าจะมีการบวกศอกแล้วก็เสริมเข่าเข้ามา ยกนี้เพชรสามเปิดศอกก่อนเลยครับ เพชรสามใช้ศอกไปห้าครั้ง อดัมใช้ศอกคืนมาสี่ครั้ง แล้วก็เพชรสามใช้เข่าไปสามครั้ง ในขณะที่อดัมนั้นใช้เข่าไปสี่ครั้ง ก็อย่างที่บอกมันมีช่วงที่เพชรสามเหมาอยู่พักหนึ่งเลยครับ ช่วงไปปลายยกเนาะรวมๆเนี่ยเพชรสามกลับมาทำคะแนนได้ดูว่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ออกอาวุธแบบยำใหญ่ไปชุดหนึ่งเลยอะจำนวนการออกอาวุธทั้งหมดในยกที่สองของเพชรสามคือ เจ็ดสิบ ครั้งครับ เมื่อเทียบกับอดัมเนี่ยอดัมออกอาวุธได้แค่ ห้าสิบเจ็ด ครั้งเท่านั้น โดยเพชรสามมีหมัดและศอกที่โดดเด่นกว่าในยกนี้ ก็เปรียบเทียบกับยกที่แล้วเนี่ยโอเคนะครับชัดเจน แต่ว่าจำนวนการออกอาวุธเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่อดัมเนี่ยก็ทำได้ดีแล้วนะ แต่ว่ามันดีน้อยกว่ายกที่แล้วแค่นิดเดียว เพราะยกที่แล้วอดัมออกอาวุธรวมๆห้าสิบเก้า ครั้งใช่ไหมฮะ แต่ยกนี้อดัมออกอาวุธรวมๆห้าสิบเจ็ด ครั้งมันน้อยกว่าครั้งที่แล้วสองครั้งเท่านั้นเอง ในขณะที่เพชรสามเนี่ยสถิติเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบ ครั้งทีเดียว จากยกแรกเขาออกอาวุธแค่ ห้าสิบ ครั้ง ยกสองเนี่ยเขาออกอาวุธเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบ ครั้ง ตรงนี้ทำให้เราเห็นในเรื่องของโอเคเพชรสามจริงๆก็ไม่ได้เป็นรองอดัมหรอกนะครับในเรื่องของความฟิตความแข็งแกร่งแข็งแรงและอดัมก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นมวยแข็งแกร่งมวยหินผาอะไรโดนก็ยุบก็ช็อตได้เพียงแต่ผมดูว่าเพชรสามหมดก่อนนะดิยกสามมาเพชรสามไม่ได้บุกแล้วครับเป็นอดัมครับที่เอาคืนเลยทีเนี้ยพอเพชรสามถอยอะเพชรสามถอยนั่นเราก็รู้นะครับว่าโอเคพละกำลังของเพชรสามเนี่ยไหวแค่สองยกนั่นแหละแล้วก็มีต้อง up skill พลังขึ้นมาถ้าจะเจอกันอีกภาคหนึ่งสถิติการออกอาวุธยกที่สามครับเพชรสามปล่อยหมัดไป ยี่สิบห้า ครั้งเตะไป เก้า ครั้งศอก สี่ ครั้งแล้วก็เข่า หนึ่ง ครั้งเทียบกับอดัมอ่าไม่ได้นะอดัมเนี่ยต่อยหมัดไป สี่สิบเก้า ครั้งครับก็อย่างที่บอกมันก็มีช่วงที่อดัมแบบเดินบุกเนาะเพราะว่าเพชรสามแกไปเล่นเกมถอยดิต่อยหมัดไป สี่สิบเก้า ครั้งสำหรับอดัมเตะไป สิบ ครั้งศอกไป สิบ ครั้งแล้วก็เข่าไปอีก สอง ครั้งครั้งเนี้ยอดัมกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากกว่าชัดเจนโดยการออกอาวุธรวมๆไปทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งเลยทีเดียวครับเมื่อเทียบกับเพชรสามที่สาม สามสิบเก้า ครั้งแล้วเนี่ยโอ้อดัมเอาคืนแบบทบต้นทบดอกนะการออกอาวุธรวมตลอด สาม ยกเพชรสามออกอาวุธไปทั้งหมด หนึ่ง ร้อยห้าสิบเก้า ครั้งครับ อดัมออกอาวุธรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง จากสถิติตลอดทั้ง สาม ยกเนี่ยถ้าให้ออกคะแนนเอาตามสถิติก่อนนะครับ ยกแรกเพชรสามแพ้อดัม สิบเก้า ยกสองเพชรสามชนะอดัม สิบเก้า ก็ชนะกันคนละยกแล้วใช่ไหมฮะและยกสามเนี่ยดูเหมือนจะเป็นยกชิงดำแต่ว่าเพชรสามวางเกมผิดครับไปเล่นเกมถอย อย่างที่บอกเราไม่รู้แน่ว่าเพชรสามหมดกำลังเลยไม่เลือกเดินหรือเป็นการวางเกมวางแผนของทีมงานค่ายเลยถอยมันเลยทำให้ยกเนี้ยเข้าทางอดัมเปิดเกมให้อดัมเดินบุกก่อน ยกนี้สมควรก็ถ้าออกไปคะแนนจริงๆแล้วก็ดูอาวุธละเอียดละเอียดอะอย่างที่ผมย้อนกลับมาดูอะเพชรสามก็น่าจะแพ้จริงๆที่ เก้าต่อสิบ รวมๆแล้วนะครับคะแนนก็จะเป็นอดัมครับชนะด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์สองต่อหนึ่งยก อันนี้ถ้ามองเป็นยกนะไม่ได้ชนะทุกยกนี่คือจากการที่ผมย้อนกลับมาดูแล้วนะครับผมมีกราฟให้ดูด้วยผมพยายามทำกราฟให้มันใกล้เคียงกับเวลาที่ต่อยกันแหละมันจะมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงยกสามนั่นแหละเป็นช่วงสุดท้ายเป็นช่วงตัดสินจริงๆที่ทำให้เพชรสามนั้นแพ้เพราะเขาลดจำนวนการออกอาวุธของตัวเองลงแบบชัดเจนในขณะที่อดัมเป็นกราฟพัฒนาขึ้นอย่างจริงจังอาจจะมีพัฒนาขึ้นช้าในช่วงยกที่สองแต่มันก็น้อยลงแค่สองครั้งเท่านั้นก็เป็นมวยที่ขยันกว่าครับขยันกว่าเห็นอย่างเงี้ยขยันออกอาวุธนะแต่ว่าเรื่องปะทะเนี่ยเราก็อาจจะเห็นอยู่ว่าถอยหนีบ้างในช่วงแรกๆแต่แกออกตลอดแกสกัดตลอดมีถีบมีเตะมีถีบมีเตะมีต่อยยับหมัดกันเอาไว้ตลอดไม่ให้เพชรสามได้เดินบุกเดินเบียดดูถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครไม่ติดตามก็กดติดตามขอบคุณมากๆนะครับทุกการกดไลค์คือกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปแฟนมวยท่านไหนยังไม่มีกลุ่มส่งราคามวยครับกลุ่มส่งทีเด็ดมวยกลุ่มส่งราคาของ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ครับมวยพักยก แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ส่งราคารูปร่างก่อนชกเนื้อตัวข้อมูลข่าวสารวงการมวยแล้วก็ส่งราคามวยวิต่อวิเลยนะครับเป็นกลุ่มไลน์ส่งราคามวยฟรีของ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ครับนี่แหละครับคือเรื่องราวที่ผ่านมาของไฟแรกแล้วก็ไฟที่ทั้งคู่จะเจอกันครับหากให้วิเคราะห์กันจริงๆก็เนี่ยฮะรูปร่างช่วงชกเพชรสามไม่ได้เป็นรองจริงๆเพชรสามน่าจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองแพ้อะไรเพราะฉะนั้นเพชรสามน่าจะต้องมาบุกแบบเต็มที่ขยี้แบบเต็งถังเหมือนกันในขณะอดัมเองก็รู้แล้วนะครับว่าตัวเองได้เปรียบอะไรก็คือได้เปรียบในเรื่องของหลักเหลี่ยมชั้นเชิงนั่นเองครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็ออกชอบเพชรสามไปครั้งนี้ผมยังออกชอบเพชรสามอยู่ผมดูว่าเพชรสามเนี่ยพลาดแค่จุดเดียวนะครับก็คือจุดที่เรื่องของพละกำลังจริงๆก็ชอบมวยเดินบุกเดินบทด้วยแหละแต่ว่าเหลี่ยมเห็นแล้วว่าโอเคเป็นรองแล้วแล้วก็ไม่ขยันเตะเอาจริงให้เหลี่ยมเตะก็สู้อดัมไม่ได้นะฮะโอ้โอกาสแพ้ชนะคู่นี้ก็คงเหลื่อมไปที่อดัมอยู่นิดนึงด้วยความที่เคยชนะมาแล้วก็สิ่งที่อดัมควรจะแก้ไขก็แค่ไม่ให้เพชรสามไล่มาติดๆเท่านั้นเองเพราะดูว่าเหลี่ยมเชิงจะดีกว่าอันนี้ก็ผมว่าผมชอบเพชรสามอยู่นะครับผมคิดว่าการแก้เกมของเพชรสามมันง่ายแล้วก็ตัดสินใจในการสู้เนี่ยง่ายดีไม่ต้องไปคิดเรื่องของหลักเหลี่ยมอะไรมากมายแล้วก็พัฒนารอดักมาแล้วก็เน้นๆไปแล้วกันแต่ก็กังวลอยู่นะครับเรื่องของหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยการแก้เกมของค่ายส.เดชพันธ์ถ้าหากเพชรสามไม่ปรับปรุงตัวเองในเรื่องของการเตะหรือว่าการออกอาวุธยังน้อยอยู่เน้นแค่หมัดอย่างเดียว เจอความหลากหลายของทางอดัมไป ก็น่าจะเป็นหนังม้วนเดิมได้นะครับแต่ที่บอกว่าออกชอบเพชรสามเนี่ยก็ คิดว่าเพชรสามเดินได้สามยกเนี่ยมันจะทำให้ภาพรวมของเกมดูดีกว่านะครับแต่ต้องเดินได้สามยกจริงๆแล้วก็ครั้งนี้ต้องมาแบบมีบังด้วยบังแข้งกันถีบกันศอกกลับให้ดีนะครับแล้วก็หมัดเราเห็นชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่เพชรสามทำนั้นไม่ดีเลยใช้คำว่าสเต็ปหมัดอาจจะมีต่อยหนักนะดูว่าหนักกว่าลำหักลำโค่นทีต่อทีมันหนักดูว่าหนักกว่าทางอดัมซะด้วยซ้ำแต่ดูดิครับเพชรสามรอดักต่อยทีละหมัดหมัดชุดไม่เห็นมีเลยหมัดชุดนานๆมีหมัดชุดมีแค่หมัดชุดล่างนะครับก็คือต่อยข้างล่าง สองสาม ทีแต่ว่าถ้าเป็นสเต็ปหมัดเปิดการต่อยหมัดชุดไม่มีเลยอย่างยับยับแล้วก็ตามหมัดขวาเงี้ยจังหวะหนึ่ง สองจังหวะหนึ่ง สอง สามเนี่ยน้อยมากเป็นอดัมต่างหากที่ใช้หมัดชุดค่อยๆยับแล้วก็เล่นงานเพชรสามไปเรื่อยๆเอาตัวรอดได้เนี่ยเผลอๆเพชรสามต้องแก้เกมแบบหนักๆเลยแล้วก็ต้องเสริมอาวุธแบบหนักๆเลยลำบากอยู่นะครับไฟนี้แต่ก็แค่ชอบมวยบู๊อะครับไม่รู้จะออกยังไงถามว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบผมดูว่าโอเคนะครับเจ้าอดัมได้เปรียบหลักเหลี่ยมชั้นเชิงแต่ก็ยังชอบเพชรสามอยู่เท่านั้นเองชอบที่ว่าถ้าหากแพ้แล้วมวยค่ายนี้มีความแค้นครับชอบในการที่เขามีความกระตือรือร้นแล้วก็อยากจะกลับมายืนใหม่ครั้งอย่างถ้าใครได้เห็นนะเวลาที่แก๊งเนี่ยเขาไปแพ้ที่ช่องเจ็ดมีไฟหนึ่งที่แก๊งนี้ไปแพ้ที่ช่องเจ็ดโอ้โหร้องไห้กันใหญ่เลยแล้วก็การกลับมาของพวกเขาเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นเสมอก็เอาใจช่วยน้องๆทั้งคู่นะครับทั้งสองคนเลยคู่นี้มันสูสีแล้วมันก็ต้องตัดสินใจครับโอกาสแพ้ชนะคู่นี้ก็อาจจะตีไป ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่าก็ยังมั่นใจในความใหญ่ของทางเพชรสามอยู่แต่ไม่ได้การันตีเลยนะครับว่าใครเก่งหรือเหนือกว่าและก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าทางอดัมจะชนะได้แล้วก็แบบเป็นการชนะขาดชนะหนังเหมือนเดิมไม่ใช่ครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าถ้าหากเพชรสามมาแข่งแล้วทุบให้จบไปตั้งแต่ต้นๆเกมมันก็อาจจะจบไปตั้งแต่ตอนที่อดัมโดนหมัดชุดตรงนั้นแล้วครับแฟนมวยมองยังไงครับคอมเมนต์เข้าบอกกันได้ร่วมพูดคุยกันได้ครับข่าวสารวงการมวยร่วมพูดคุยเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยครับคู่นี้จะเจอกันในศึกวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับใกล้จะจัดแล้วนะครับเตรียมตัวให้เลยครับใครที่รักมวยชอบมวยแล้วก็อยากจะดูนะครับชกกันวันศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ